ก็ยังอยู่กับการเมืองอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้โห มาละโผปรับครม.
ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าโผครม.เนี่ยว่อนรายวันแหละ
อืม อืม
และที่ขำๆนะ
อืม
ที่ขำๆนะนี่คุณแมวสาวขำๆนะ
ค่ะคำด้วยค่ะ
ในเว็บไซต์ของสำนักข่าวเดียวกันนะ
อืม
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
นำเสนอข่าวย้อนแย้งกัน
อืม
เช้าเสนอข่าวแบบหนึ่ง
ค่ะ
บ่ายเสนอข่าวอีกทางหนึ่ง
ผมคนละทีม เขามีหลายทีม แต่ละคนเขาก็ไปขุดหาข้อมูลของเขาว่าอยู่ทีมไหน
เหรอ ผมไม่รู้
คุ้นเคยสนิทกับใคร ใครเป็นแหล่งข่าว
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เดี๋ยวนี้เว็บข่าว เขาก๊อปปี้ข่าวกันเอง ทีใครก็ทีมันทีคุณทีผม
ผัดกันอะผัดกันลอก
ทีคุณลงก่อนทีคุณลงก่อนผมขอก๊อปนะ
ผัดกันลอก
ทีผมลงก่อนคุณก๊อปไปเลยแล้วไม่ว่ากัน
หรือบางข่าวปล่อยจังหวะ เอ๊ะเราไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวมันจะชัดไป ปล่อยคนอื่นลงก่อน
ไม่รู้ ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
<laughs> วิตายไปรู้อะไรมา
ทีนี้อย่างนี้ครับ <laughs> รู้จัก อย่ารู้เยอะ
โอเค เดี๋ยวเพื่อนจะไม่คบค่ะ
นอนไม่หลับท้องอืด
เพื่อนจะเลิกคบค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ อย่างเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันก็ตลก มันมีข่าวสองข่าวออกมาสวนกันโดยสิ้นเชิง
คือ
จนกระทั่งไม่รู้ว่าจะยึดเอาข่าวไหน
เพราะมันแหล่งข่าวกล่าวว่าไง มันไม่ได้มีคนกล่าวว่าไง
มันแหล่งข่าวกล่าวว่าเอานะเอาข่าวที่หนึ่งนะ
ข่าวแรกคือ
ข่าวที่หนึ่งว่ากันไปตุเป็นตะเลย บอกว่านายกลุงตู่หัวเสียกับข่าวโผครม.
อืม
นายกลุงตู่กังวลความรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของอาจารย์สมคิด นายกลุงตู่ถึงขนาดส่งไลน์ไปถึงอาจารย์สมคิด
ต้องส่งไลน์ไปเคลียร์
ยืนยันกับอาจารย์สมคิดว่า
ช่วงนี้ยังไม่มีการปรับครม.ส่งไลน์ไปให้เลย
ไม่มีการปรับครม.ช่วงนี้ ส่งไลน์ไปให้เลย ไอ้ข่าวปรับครม.ที่ออกมารายวันนั้นข่าวเลอะเทอะ
เลอะเทอะ เลอะเทอะ
โอ้โหหลายสำนักเป็นตุเป็นตะเลยนะแต่ขณะเดียวกันบางทีไอ้เว็บข่าวเว็บเดียวกันนั่นแหละ
แหล่งข่าวคนละคน
พอคล้อยหลังเสนออีกข่าวหนึ่ง
แหล่งข่าวคนละคน แหล่งข่าวคนละคนกันยืนยันว่า
บอกว่านายกลุงตู่ขีดเส้นตาย
ให้พรรคร่วมด้วยนะ
กำหนดเวลาให้บรรดาพรรคร่วมรัฐบาลส่งชื่อรัฐมนตรีเข้ามาให้พิจารณาภายในวันที่ 7-9 กรกฎาคม deadline เลย 7-9 กรกฎาคมคือ deadline ที่
ต้องส่งรายชื่อแล้วถ้าพรรคไหนจะปรับ
แต่ละพรรคร่วมรัฐบาลคุณจะยืนยันชื่อเดิมคุณจะเปลี่ยนชื่อคนของคุณ
ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรก็เฉยๆบอกไม่มีเปลี่ยน แต่ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย ประชาธิปัตย์เปลี่ยนไหม รวมพลังประชาชาติไทยเปลี่ยนไหม
เช่น คุณหญิงกัลยาหมดโปร
ยังอยู่ไหม
เสียไก่จุติไกรฤกษ์หมดโปร
และเป็นใคร ส่งใครมาแทน
ใครซื้อโปร ใครต่อโปรหรือจะต่อโปรอะไรก็ว่ากันไหม
ยังมีเวลานะ ยังมีเวลา
ก็เลยงงๆก็เลยแล้วตามข่าวก็บอกนะ ถ้า คุณปรีดีดาวฉายนายกประธาน
กรมธนาคารไทย
สมาคมธนาคารแห่งมันประธาน ธนาคารอะไรลิ้นพันกัน
สมาคมธนาคารไทยนะคะขึ้นมาเป็นเนี่ยแหละ
สมาคมแบงค์สมาคมแบงค์
สมาคมแบงก์มาคุมทีมเศรษฐกิจ
ปรีดีดาวฉายจากแบงก์กสิกร
อืม
สวมหมวกประธานสมาคมแบงค์
อืม
ได้รับการทาบทามให้มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
อืม
ส่วนรัฐมนตรีคลังนู่นนี่นั่นก็จะมีชื่อไพลินชูโชติถาวรมีชื่อ สุพัฒนพงศ์
พง พงมีชาว
พันมีชาวชาวมีพันอะไรประมาณนั้นพันมีชาวอะไรเอาว่ากันเยอะแยะ
พันมีชาวอืม เออ
เฮงยึดแรงงาน ดร.อเนกขอสลับไปคุมกระทรวงอุดมศึกษา
เออด้านการศึกษาเนาะ
เยอะจนไปหมด
แล้วจะเชื่ออันไหนดีเนี่ย
ตกลงใช่ผมเชื่อข่าวไหนครับ
เออ
นั่นสิ
สับสนมาก
ข่าวไหนฮะ
แล้วบางข่าวก็ออกมาอ้าวคุณปรีดีดาวฉายปฏิเสธแล้วไม่อยากมารุมมาตุ้มด้วยโอ้เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดู
อ่ะพอละพอละ เอาพอ
อ่ะพักกันสักครู่ดีกว่าเดี๋ยว
บลัฟกันเหลือเกินบลัฟกันเหลือเกิน
อ่านกันดีๆจะรู้นะมันระหว่างค่ายมันบัฟกันเองนะคะ
เอา อ่ะโอเค
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ